สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ขออนุญาตนำเสนอตัวชุดแก๊สกระป๋องนะครับ ของผมมีสองโปรโมชั่นก็คือจะเป็น หนึ่งหัวสามกระป๋องก็คือแบบนี้เลยนะครับหนึ่งหัวสามกระป๋องสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็จะมีแบบสองหัวสองกระป๋องสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับแรงปรับเบาได้นะครับ ตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือลมมันแรงมากนะครับสำหรับของผมตัวนี้ต้องบอกตามตรงว่ามีประกันหัวให้สิบห้าวัน ถ้าลูกค้ารับไปแล้วเกิดหัวเสีย หัวมีปัญหา ยิงไม่ออก หัวตัน วาล์วเสีย โทรกลับมาได้เลยครับ หรือว่าสามารถทักกลับมาตามช่องทางเดิมได้เลยครับ ก็คือ inbox บอกว่าหัวเสียครับยังไม่เกินสิบห้าวัน ผมเปลี่ยนให้ทันทีครับผม วิธีใช้งานไม่ได้ยากนะครับ ลูกค้าก็คือเวลาเรารับไปเนี่ยมันจะได้เป็นแก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานเราก็ให้ เอาหัวตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่กระป๋องแก๊ส สังเกตได้นะครับ มันจะมีบ่า มันจะมีบ่าอยู่นะครับ ตัวหัวแก๊สก็จะมีบ่าของเขาอยู่นะครับ ใส่ให้ตรงกัน ใส่ให้ตรงกันแล้วก็บิดทางขวานะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ แล้วเราก็เปิดนิดนึง ตอนเปิดพยายามให้มันนิ่งก่อนนะครับ ให้น้ำให้น้ำแก๊สมันนิ่ง ถ้าน้ำแก๊สมันนิ่งมันจะไม่ฟู่นะครับ แล้วเราก็จุด อ่า ไม่ต้องเปิดเยอะนะครับ ตอนเปิดแก๊สครั้งแรกไม่ต้องเปิดเยอะ เปิดน้อยๆ แล้วเราก็ปรับ ที่วาล์วตัวนี้นะครับ มันจะสุดอยู่ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาทวนโปรกันอีกทีนะครับ โปรแรกก็คือสามกระป๋องกับหนึ่งหัวแบบนี้นะครับ ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ โปรที่สอง สองหัวสองกระป๋องก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าจะเลือกโปรโมชั่นไหน ไม่ว่าผมจะส่งแก๊สแบบไหนไปให้ ทุกครั้งมันจะมีหัวแก๊สแบบนี้เสมอ ให้ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ถอดออกแล้วก็ใส่ตามวิธีที่ผมบอกนะครับ ก็คือหาบ่ามันแล้วให้บ่ามันชนกันนะครับ แล้วก็หมุน อ่า ใช้ได้แล้วครับ สำหรับลูกค้าที่จะโทรหาก็คือตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับ ก็คือ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม สาม ครับผม ขอบคุณมากครับ